Can you say hello? Yeah. Hello. <laughs> He's all excited about hi.
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Skr Tv ด้วยเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่คนเดิมเพิ่มเติมมารักของคนดูนั่นเองนะครับผมเป็นยังไงบ้างก็สบายดีกันหรือเปล่านะครับผมวันนี้ก็อยู่กับน้องแก้มเองก็ลำบากนะครับผมแต่งตัวเป็นนางเงือกหรือว่าอะไรนะครับผมคนดูก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปไปด้วยนะครับว่าน้องเขาเป็นอะไรนั่นเองนะครับผมแต่งตัวเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ผีเสื้อสมุทรก็ยังไม่ใช่อ้อแอ้แอ้เยี่ยวคนเดิม <laughs> ชื่ออะไรวะเนี่ยอยากเด่นต้องแปลกไว้ก่อนโอเคน้องแปลกไปเลยจ้า แปลกสุดๆดูสิทุกคนแปลกไหมจ๊ะ ให้ตายสวยที่สุดในโลกเลยจ้าโอ้พระสงฆ์เกิดมาเพิ่งมีคนชมโอ้ไม่นะ <laughs> ว่าจะโบดนะอุ้ยเราเจอกับอะไรนั่นเนี่ย เฮ้ยพระเจ้านี่หว่าเฮ้ยมีมีพระเจ้าด้วยในเกมโฮเทลเว้ยมาดูกันด้วยพระเจ้า โอ้พระเจ้าจะไม่ครับผมพี่ก็ถามก่อนนะครับเจ้าคือบุตรของพระเจ้า โอ้ขอตังกินข้าวหน่อยงับ ให้ตายเด่นๆเลยนะครับผมพระเจ้าอุ้ย อะไรอ่ะ พูดเลยหรือว่าตัวอะไรวะนั่นโอเคแล้วผมก็วันนี้จะมารีวิวของที่เข้ามานะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรครับเป็นทรงผมนะครับผมแล้วก็มีเท้าไฟนะครับผมที่พี่จะซื้อนะก็คือเท้าไฟนั่นเองนะครับส่วนทรงผมเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับผมก็เอามารีวิวก่อนนะตังค์ไม่พอนะผมนี่เท้าไฟหกร้อยห้าสิบเพชรนั่นเองนะครับผมไปซื้อกันได้เลยนะเพราะว่ามันถูกมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้น่าจะเป็นการปั่นป่วนมากกว่าการรีวิวของซะมากกว่านะพี่ว่านะครับโอเคก็ของก็มีน้อยนะครับไม่ได้มีอะไรเยอะเข้ามานะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ว้าวพระเจ้ากับนางเงือกนะมารอผมเลยนะตอนนี้ก็เออเราได้เป็นเพื่อนพระเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพระเจ้าในเกมนะครับเฟี้ยวไหมครับผมพระเจ้าเออซื้ออะไรมาพี่ เออเราก็ลืมนะเราก็ลืมไปทำให้เขาดูนะว่าเราซื้ออะไรมานะ <laughs> เขาก็งงกันไปสิโอ้เฟี้ยวฟ้าวเราตักผ้ามาม่าสองห่อ เออนี่มันคำคมอะไรเนี่ยให้ตายเถอะโอ้เท่ๆเฟี้ยวๆขอบคุณครับผมเออพระเจ้าครับผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมเออว่ามาเลยโอ้เปลี่ยนอีกแล้วนั่นน่ะ เสกให้ผมขี้เรหน่อยได้ไหมครับโอ้จากพิมพ์ขี้เรนี่อะไรเนี่ย ฉันต้องการก็ว่าแป้นพิมพ์ขี้เรนะพูดมากย่อมได้บาปแต่คนยับยั้งปากปากของตนก็คือคนฉลาดนั่นเองเออมันเกี่ยวอย่างครับไม่เกี่ยวอะไรกับคำถามเลยจ้ะ
Why are you running? Why are you
แล้วพระเจ้าจะพูดอะไรอ่ะคำคมพระเจ้าโอเคโอเคเข้าใจเลยครับพระเจ้า bye bye นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะถ้าชอบพระเจ้าและชอบเออเออพี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกับพี่ด้วยกันแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับรัก skrtv bye bye นะครับ